สวัสดีค่ะพบกับbaibuaใบเตยแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้แวะมาทักทายแม่แม่ FC พ่อควานให้baibuaทักทายแม่แม่ FC หน่อยเร็ว มาทักทายกันก่อนแล้วคนเก่งเร็วbaibuaมีโอกาสมาทักทายแม่แม่นะคะ สวัสดีก่อนนอน ทางนี้ลูกแม่แม่ FC อยู่ทางนี้ แม่แม่สบายดีไหมคะbaibuaสบายดีนะคะ วันนี้baibuaนอนที่ศาลาประชาคมค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านน่ารักค่ะ ให้baibuaนอนด้วย เปิดพัดลม2ตัวให้ลูกสาวเลยจ้า วันนี้ แม่กับพ่อก็นอนใกล้กันค่ะ พี่น้องๆก็อยู่ด้วยกันตรงนี้เลยค่ะ พวกเราอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะแม่ๆอยู่เขตอำเภอละหานทรายแม่ๆท่านใดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็แวะมาเยี่ยมกันได้เด้อbaibuaก็สบายดีค่ะ เจ้าอ้วนของเรากินเก่งมากค่ะ ทักทายแม่ๆก่อนนอนค่ะ ฟินมากเด้อ พัดลม2ตัวเลยจ้า บางวันก็จะได้นอนในวัดนะคะ แต่วันนี้ก็กำนันท่านใจดีก็ให้นอนที่ศาลาประชาคม ซึ่งก็อยู่ ท้ายหมู่บ้านเนาะ แล้วก็เงียบสงบดีค่ะ พ่อควันอ้อนกินน้ำแข็งกับพ่อชอบกินอานน้ำเย็นๆค่ะ
แล้วพอแล้วพอแล้ว
กินน้ำเย็นกินน้ำแข็ง อ้วนชอบกิน มาทักทายแม่ๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้อาหารสำเร็จรูปค่ะ เป็นต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย เมื่อช่วงกลางวันก็กินใบข่อยแล้วก็ต้นหญ้าค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะbaibuaมาบ๊ายบายก่อนbaibuaบ๊ายบาย See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye กับลูกบ๊ายบาย
ไปเลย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 ไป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 
เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก
ไปครับสวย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 เลย
good night ก่อนบอก good night แม่ก่อนบอก good night แม่ก่อน
จ้าสวยจ้าสวย
good night บอก good night กัน
สวยสวยนะ
good night ค่ะ บอกคุณแม่ก่อนเร็ว good night นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ้วนขอนอนก่อนค่ะ
สูงสูงสูง
บนสูงสวยๆบ๊ายบายแม่ๆก่อน
สูงเออสูงเฮ้ย
บนสูงสวยๆบ๊ายบายแม่ๆก่อนแล้วหนูกินค่ะ ดูค่ะ ไปแล้วจ้า ตาเยิ้มแล้ว เดี๋ยวก็นอนเลยค่ะแม่ๆหนูนอนก่อนนะคะ
กำลังกิน
ท้องกลมเลย อ้วนกินเก่งมาก ลูกสาวแม่แม่มีใครคิดถึงใบบัวไหมเนาะ อ้วนคิดถึงแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเลยจ้า สวัสดีราตรีสวัสดิ์กันนะคะ บ๊ายบาย